สวัสดีค่ะ ชินพิมพ์ชิน ภัคพัฒน์ชนค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ สู่รายการไลฟ์สไตล์นะคะ เก๋ๆสำหรับสาวๆ โดยเฉพาะนะคะ เราอยู่กันที่ Crave Wine Bar and Restaurant โรงแรม Aloft กับรายการ Oh My Guide by Shinn ค่ะ แล้วก็ชินนะคะ จะไกด์เรื่องราวดีๆนะคะ โดยกูรูด้านต่างๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายในวันนี้เลยค่ะ เราเริ่มต้นกันที่นี่ก่อนเลยดีกว่าค่ะ Aloft Crave Wine Bar and Restaurant ค่ะ
It's all the right something. It's all the right crowd. Keeping the rhythm with you by my side. Nothing to hide. I feel it at the right time tonight.
มาถึงที่นี่แล้วนะคะแหมที่นี่เขามีเมนูบุฟเฟ่ lunch นะคะ ราคาดีมาก ๆ ค่ะผู้ชมราคา 279 บาทบวก ๆ เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเมนูหลากหลายเลยนะ มีทั้งพิซซ่า พาสต้านะคะ แล้วก็มีซีฟู้ด grill กันด้วย ชินว่าเดี๋ยวชินพาคุณผู้ชมไปดูลายเมนูบุฟเฟ่ของที่นี่กันก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาจะมาแนะนำเมนู à la carte จานเด็ดค่ะ ค่ะ และกลับมาที่โต๊ะนะคะ ก็นี่เลยจานนี้ค่ะ เป็นเมนู à la carte ที่เชฟเขา recommend กันมาเลยนะคะ ก็เป็นเมนูขาแกะตุ๋นเขาบอกว่าตุ๋นกันมาแบบนุ่มละเลียดละลายกันเลยทีเดียวนะคะ มาคู่กับมันบดนะคะ แล้วก็เป็นผักลาตาตุยค่ะ เขาบอกว่าเป็นอาหารสไตล์ยุโรป แต่ว่าเครื่องเคียงเนี่ยมาในสไตล์ฝรั่งเศสแหม วันนี้รู้สึกว่าเป็นสาวยุโรปยังไงไม่รู้
It has no question why. So get closer to My body now.
ชินว่าขนาดจานกำลังดีนะคะสำหรับสาวๆนะคะที่อยากจะทานมื้อเที่ยงแบบ diet หน่อยคือหลีกเลี่ยงแป้ง อาจจะเจอมันบดนิดหน่อยแต่ก็นะ ร่างกายเราก็ยังต้องการแป้งแล้วก็น้ำตาลนะคะช่วงเที่ยงวันทานอย่างนี้กำลังดีเลยได้สุขภาพกันด้วยแต่ถ้าสำหรับคนที่ชอบของหวาน ก็ยังทานได้นะเพราะเป็นกลางวันแล้วมันงดของหวานกันตอนเย็นเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเมนูของหวานที่เชฟเขา recommend มาจะเป็นเมนูอะไรค่ะ
Touch me, and I feel on fire.
จานนี้ชื่อว่า pavlova นะคะเป็น pavlova กลิ่นตะไคร้แหมพิเศษนะถ้าฝรั่งมาก็คงรู้สึกพิเศษนะเป็น pavlova กลิ่นตะไคร้เสิร์ฟพร้อมผลไม้สดตามฤดูกาลก็ขึ้นอยู่กับว่า season นั้นจะมีผลไม้อะไรบ้างแล้วก็มาพร้อมกับความเก๋ไก๋นี่คือซอสเบอร์รี่นะคะ
Lovely where you're at. So let love take us through the hours. I won't be.
และนอกจากเมนูนะคะ dessert ที่เชฟ recommend กันมาแล้ว ตรงไลน์บุฟเฟ่ก็ยังมีเมนูหลากหลายคุณผู้ชมมีทั้งเค้กนะคะมีทั้ง น้ำแข็งใสปุยหิมะแล้วมุมนู้นเนี่ยก็ยังมี ไอศครีมผัดด้วยโอ้ยหลากหลายมากๆเลยนะคะยังไงมาลองกันได้ค่ะถ้าเกิดสมมติว่าสนใจวันจันทร์ถึงศุกร์ก็เป็นสไตล์ Business Lunch ราคาพิเศษมากๆเลย279 บาทบวกๆแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ราคา600 บาทนะคะแต่ว่าเขาจะมีไลน์เนี่ยของเมนูสไตล์ซีฟู้ดเพิ่มขึ้นโอ้ยอลังการงานสร้างมากเลยนะคะก็แนะนำมาฝากผู้ชมค่ะช่วงนี้ชินว่าชินมีนัดค่ะมีนัดกับเซเลบริตี้สาวนะคะที่จะมาแนะนำเรื่องของแฟชั่นการแต่งกายเธอจะเป็นใครต้องตามชินไปเลยค่ะเพราะเรานัดกับเธอไว้ที่สุขุมวิทซอย 31 ค่ะ กามินค่ะเพื่อนร่วมทางคู่ใจของชีเลยนะคะแนะนำคุณผู้ชมค่ะมีไว้1เครื่องนะคะเพื่อเส้นทางที่ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยก็ต้องมีกามินนี่แหละค่ะเป็น navigator นำทางก็แค่กดนะคะแล้วก็ search แค่นี้ก็สะดวกสบายถึงที่หมายแน่นอนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะก็อัชราสุขสาครนะคะเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท Aesthetic Sense นะคะซึ่งเป็นผู้บริหารแบรนด์ Aesthetic Sense Spa นะคะที่สาขาแรกที่มหาชัยที่ห้างพอโตชิโนมหาชัย ซึ่งเป็น premium lifestyle mall แห่งแรกนะของเมืองสมุทรสาครค่ะ บริการที่เราจัดเตรียมไว้ให้นะคะก็จะเน้นเรื่องของการ สัมผัสที่นุ่มนวลนะคะแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะระดับบน อย่างสปาของเราจะร่วมใช้ผลิตภัณฑ์ของคิชิเชโดนะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากธรรมชาติคิชิเชโดเองเนี่ยที่เป็น salon and spa เนี่ยอยู่ในก่อเกิดมา 140 ปีแล้ว แล้วก็มีสาขามากมายในญี่ปุ่น บริการในส่วนของทำผมนะคะ ตอนนี้เราต้องบอกว่าเราเป็นสปาและซาลอนที่ครบวงจรจริงๆ ส่วนใหญ่สปาทั่วไปเข้าไปก็จะเจอซาลอนอยู่ 1 เตียงหรือ 2 เตียง แต่เราต้องการเปิดรูปแบบใหม่ของการคำว่าครบวงจร ก็คือหลังจากคุณใช้บริการด้านตัวเสร็จแล้วคุณสามารถไปทำผมได้ในส่วนของ Hair Treat ทำผมของเราก็คือตั้งแต่ทรีทเมนต์นะคะตั้งแต่ทำความสะอาดจนถึงการบำรุง นะคะทำสีทำได้ครบวงจร ทาง Hair Treat เองเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์จาก Shiseido นะคะเป็น by Shiseido Professional นะคะก็ผลิตภัณฑ์ด้าน Hair Care ซึ่งจะตรงกับคอนเซปต์ของ Hair Treat ก็คือการ treat การให้บริการด้วยสัมผัสที่นุ่มนวลค่ะ
สนับสนุนทุกการเดินทางโดยสายการบินนกแอร์ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม สอบถามข้อมูลโทร 1318 และเข้าไปชมรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ nokair.com สนับสนุนแนะนำเส้นทางการเดินทางโดยการมิน
นี่ก็ต้องขอขอบคุณช่วง Beauty Guide กันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะก็ต้องดูแลเสียเวลาวันละนิดค่ะ เทคนิคดีๆมาฝากกันนะคะ ตอนนี้ชินพาผู้ชมเดินทางจาก Aloft นะคะ สุขุมวิท 11 เราเดินทางด้วย Navigator Garmin นะคะ แค่กด Oasis Spa แค่นี้ Garmin ก็พาผู้ชมนะคะ กับชินเดินทางมาถึงสุขุมวิท 31 เรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงที่นี่บรรยากาศดีมากๆคุณผู้ชมเป็นบ้านนะคะ ในสไตล์ colonial หลังใหญ่เก๋ไก๋แล้วก็แบบต้นไม้เขียวชอุ่มเลย วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาแนะนำแล้วก็ทำสปากันที่นี่ แต่ก่อนอื่นนะคะ ไปดูบรรยากาศรอบๆของที่นี่กันก่อนค่ะ Oasis Spa สุขุมวิท 31 ค่ะ The Oasis Spa Bangkok ตั้งอยู่ในสวนที่ร่มรื่นในซอยสุขุมวิท 31 ผู้ที่มาเยือนจะได้สัมผัสอารมณ์พักผ่อนในบรรยากาศธรรมชาติ การตกแต่งแบบผสมผสานเน้นความเรียบง่าย การบริการที่อบอุ่น เป็นมิตร และจริงใจในสไตล์คนลานนา มีห้องสำหรับทำทรีทเมนต์ให้บริการถึง 12 ห้อง รองรับลูกค้าได้ถึง 24 ท่าน แนะนำสำหรับท่านที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศที่ผ่อนคลายที่นี่ค่ะ Oasis Spa Bangkok สุขุมวิท 31
และวันนี้นะคะ นิตยสารผู้หญิงนะคะ ก็มีเบื้องหลังการถ่ายแบบมาฝากคุณผู้ชมกันอีกแล้ว ใครจะเป็นนางแบบเสื้อผ้าแบรนด์อะไร และภาพเบื้องหลังจะสนุกแค่ไหนไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามผลงานเกรซได้นะคะในหนังสือผู้หญิงฉบับเดือนตุลา2555ค่ะ
ช่วงพิเศษวันนี้นะคะชินมีสินค้าดีๆค่ะ ที่เหมาะกับสาวๆนะคะ ที่ดูแลบ้านด้วยตัวเองนะคะ รวมทั้งดูแลรถยนต์ด้วยตัวเองมาฝากกันค่ะ
เริ่มต้นกันที่ Kaiser KSPS 140 เจ้าพระยา เครื่องนี้จิ๋วแต่ว่าแจ๋วค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดเล็ก หรือว่าหนุ่มโสด สาวโสด ด้วยขนาดและกำลังของเครื่องที่เหมาะจะใช้งานได้ตั้งแต่ล้างรถ กำลังไฟฟ้ารุ่นนี้อยู่ที่ 1,600 วัตต์ และสามารถใช้แรงดันน้ำสูงสุดได้ถึง 90 บาร์ค่ะ ส่วนถ้าใครต้องการกำลังมากขึ้นหน่อย แนะนำรุ่นนี้ค่ะ Kaiser รุ่น KSPS 150 Sand รุ่นนี้นะคะจะมีที่จับเพิ่มความสะดวก มีขนาดใหญ่ขึ้นเพราะว่ากำลังไฟฟ้ามากขึ้นด้วยค่ะ อยู่ที่ 1,800 วัตต์ ส่วนแรงดันน้ำรุ่นนี้นะคะ สามารถใช้ได้สูงสุดถึง 150 บาร์เลยทีเดียวค่ะ ไคเซอร์รุ่น KSPS 1609 รุ่นนี้กำลังไฟเพิ่มขึ้นเป็น 2,000 วัตต์ทีเดียวค่ะ แรงดันน้ำมีความสามารถสูงสุดถึง 160 บาร์ เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือว่าใหญ่แค่ไหน รุ่นนี้ไม่กลัวเลยค่ะ ปิดท้ายกันด้วยรุ่นใหญ่ทรงพลัง ไคเซอร์ KSPS Com Niagara ด้วยขนาดกำลังไฟฟ้าเท่ากับรุ่น 140 ก็คือ 1,600 วัตต์ แต่ว่าแรงดันน้ำสูงกว่าค่ะ เพราะว่าสามารถใช้งานได้สูงสุดที่ 160 บาร์ พร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่สามารถใช้เป็นเครื่องปั๊มลม หรือว่าเติมลมยางได้ เรียกได้ว่าเจ้าตัวนี้รวบรวมความสามารถเอาไว้ในตัวเดียวกันเลยทีเดียว ที่สำคัญนะคะ สินค้าทุกรุ่นรับประกัน 1 ปีเต็มค่ะ
โอ้โห สินค้าเขาดีมีคุณภาพจริงๆค่ะคุณผู้ชม รวมทั้งยังใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ก็ถือได้ค่ะว่าชินบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าเลือกแล้วใช่เลยไคเซอร์ค่ะ
นกแอร์จัดคอนเสิร์ตสุดหลอนครั้งแรกกลางกรุงกับ Zombie Apocalypse by นกแอร์ สายการบินนกแอร์ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้มจัดงานคอนเสิร์ตสุดหลอนครั้งแรกกลางกรุงต้อนรับเทศกาลฮาโลวีนกับงาน Zombie Apocalypse by นกแอร์ฟรีคอนเสิร์ตระเบิดความมันให้ฟื้นคืนชีพกันอีกครั้งต้อนรับเทศกาลฮาโลวีนปีนี้ได้เวลาผีดิบออกอาละวาดพร้อมปลุกวิญญาณความสนุกกับฟรีคอนเสิร์ตสุดหลอน งานนี้จัดขึ้นที่ลาน Garden The Office at Central World
Cure me, cure me, cure me, please cure me.
ธนาคารไทยพาณิชย์ร่วมกับห้างเซ็นทรัลจัดแคมเปญการกุศลของขวัญปันสุข ในงานมหัศจรรย์แห่งพันไม้ประจำปี 2555 ฉลองครบรอบ 65 ปีห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2555 ผ่านการประมูลถุง Charity Bag ชุดพิเศษจำนวน 5 ถุง และการจำหน่ายถุง Charity Bag ทั้งหมดจำนวน 2,300 ใบ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดจะถูกนำไปมอบเพื่อสมทบทุนโครงการมูลนิธิพอสว เพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ต่อไป สนับสนุนทุกการเดินทางโดยสายการบินนกแอร์ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม สอบถามข้อมูลโทร 1318 และเข้าไปชมรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ nokair.com สนับสนุนแนะนำเส้นทางการเดินทางโดยกามิน
กลับเข้าสู่ช่วงชินไกนะคะ วันนี้ชินพาคุณผู้ชมนะคะ มาทำสปาแบบสบายตัวกันสไตล์ผู้หญิงนะคะ กันที่ Oasis Spa สุขุมวิท 31 ค่ะ และช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วง talk ค่ะ เช่นเคยชินก็มีเซเลบริตี้สาวนะคะ ซึ่งมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์แล้วก็แฟชั่นมาฝากกัน ตอนนี้ชินนั่งอยู่กับน้องฝนนะคะ เจ้าของ S สุวิมลแบงคอกผ้าพันคอพื้นสวยนะคะ ที่ชินนำมามอบให้เซเลบริตี้เนี่ยหลายครั้งแล้วในรายการของเราวันนี้เธอนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่น้องฝนนะคะน้องฝนแนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมหน่อย
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝนชวมนปวโรดมนะคะเจ้าของแบรนด์สวยมนแบงคอกค่ะ
ค่ะ มาพูดถึงเรื่องของแฟชั่นกัน วันนี้นำมาฝากเราเช่นเคย
ค่ะ
โจทย์ของรายการเราก็ต้องมี
ค่ะ
3 ชุดสวยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มกันที่ชุดนี้ก่อนเลยดีกว่า
ค่ะ ชุดนี้ก็เป็นชุดทำงานนะคะ
นี่
ก็จะชอบใส่อะไรที่แบบว่าขยับเขยื้อนได้ง่ายหน่อยสบายๆ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาทำงานเนี่ยฝนแบบว่าจะตัดหนังเองหมดเลย
เป็นคนที่ทำงานแล้วนึกถึงตัวเองว่าเราจะทำยังไงให้การงานของเราเนี่ยมันสะดวก
ใช่ ใช
คือ่แต่งตัวให้แมทช์กับไลฟ์สไตล์ในการทำงาน่นะคะแล้วก็เลือกเสื้อผ้าในเทรนด์ที่เป็นตัวของตัวเอง่มากๆ
ใช่ใช ค่ะค่ะ ใช ค่ะ
ชุดต่อไป
ชุดต่อไปนะคะก็จะเป็นชุดที่ออกงานเวลาออกงานแบบหวานๆนะคะ เช่นไปงานแต่งงานหรืองานเปิดตัวเช่นเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้ธีมหวานๆก็จะเป็นชุดสีม่วงลาเวนเดอร์เป็นสีเดียวกับแบรนด์เลย เป็นชุดของคูนิต้าค่ะ เป็นห้องตัดเสื้อที่ทองหล่อ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นคุณแม่ก็ตัดให้พอดีงาน graduation ที่อเมริกา ก็ยังใส่ได้อยู่ทุกวันนี้ค่ะใช่
นี่ เรียกว่ารูปร่างแบบไหนตอนเรียนจบปัจจุบันก็ยังรูปร่างเท่าเดิม
ใช่ค่ะ
อ่ะชุดสุดท้าย
ชุดสุดท้ายก็จะเป็นชุดออกงานแบบชิคๆนิดนึงนะคะ จะชอบใส่ เพราะว่าจริงๆฝนเป็นคนชอบอะไรที่เป็นสีสันสดใสอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นบล็อกสีอะค่ะ
ค่ะ
ชอบแต่งเป็นบล็อกสี สุดท้ายก็จะเป็นแจ็คเก็ตของ Moschino ค่ะ ชอบตัวนั้นเพราะว่ามันแบบว่ามันสีแดงมันสดดี แล้วเวลาใส่ไปงานคนสังเกตเห็นเราอย่างนี้ แล้วมันมี detail ที่เป็นมุกอันใหญ่ๆอะค่ะ
มุกใหญ่สวย่มากสีแดงสดบล็อกกับสีขาวนะ
ใช ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
สวยงามมากเลย
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ ชินจะปล่อยให้น้องฝนได้มีโอกาสไปสัมผัสนะคะ King Oasis Spa กันนะคะ แต่วันนี้นี่น้องฝนเขาก็มีของที่ระลึกน่ารักน่ารักนะ มาแล้วเนี่ยไม่ได้มาตัวเปล่าแหมต้องบอกว่าน่ารักจริงๆ มีอะไรมาฝากกัน
อันนี้นะคะเป็นเรียกว่า
ค่ะ
mini zip coin purse นะคะ เป็นกระเป๋าเศษสตางค์เล็กๆอะค่ะทำด้วยหนังงู เดี๋ยวจะฝากให้คุณผู้ชมไว้ใช้ค่ะ
นี่
ใช่ค่ะ
กระเป๋าเศษสตางค์น้องใช้คำว่าใบเล็กๆใบเล็กๆ
อันนี้ค่ะ ใบเล็กๆค่ะ สามารถใส่แบบว่าบัตร credit card นะคะ เหรียญแล้วก็ เงินสดได้ไปที่ไหนก็ไปแค่นี้
น่ารักมากเดี๋ยวจะแอบยึดไว้สักใบ ใจดีมากๆนะคะ ก็นำมาแจกคุณผู้ชม 3 รางวัลด้วยกันนะคะกฎกติกาไปดูช่วงท้ายรายการนะคะ แต่ตอนนี้ชินจะปล่อยให้น้องนะคะ ได้ลองทดลอง King Oasis Spa ที่ Oasis ค่ะ
Revitalize Healthy Life Management Center ศูนย์ดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ที่นี่เรามีโปรแกรมต่างๆ พิเศษสุดด้วยโปรแกรม Sand Bath ที่จะช่วยดีท็อกซ์พิษในร่างกาย ช่วยสร้างสภาวะที่สมดุลให้กับร่างกาย Revitalize Healthy Life Management Center ศูนย์ดูแลสุขภาพแบบองค์รวม
สวัสดีค่ะ ชื่อวสินทาวิรัชวงศ์นะคะ อิฟซ่าคูสาขาพารากอนค่ะ วันนี้นะคะจอยก็จะมาแนะนำในส่วนของผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของอิฟซ่าค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ Water Massage ค่ะ ซึ่งปัจจุบันแล้วเนี่ยอิฟซ่าเขาก็ได้มีในส่วนของอิฟซ่า Water Massage อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในส่วนผสมตัวเดิมของเราเนี่ยจะเป็นราสเบอร์รี่ค่ะ และตอนนี้นะคะเขาก็ได้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ขึ้นมา แล้วก็มีส่วนผสมตัวใหม่ขึ้นมาอีกค่ะ ก็จะเพิ่มในส่วนของ กลูโคซิลนะคะ ซึ่งกลูโคซิลเนี่ยเราจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าตัวกลูโคซิลจะเป็นส่วนที่ช่วยเข้าไปช่วยปรับระบบการไหลเวียนของเลือดนะคะ แล้วก็เส้นเลือดฝอยต่างๆค่ะ ค่ะ และถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะคะ แนะนำนะคะ ให้มาที่เคาน์เตอร์อิฟซ่านะคะ สาขาพารากอนชั้น M ได้เลยค่ะ
สนับสนุนทุกการเดินทางโดยสายการบินนกแอร์ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม สอบถามข้อมูลโทร 1318 และเข้าไปชมรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ nokair.com สนับสนุนแนะนำเส้นทางการเดินทางโดยกามิน
กลับเข้าสู่ช่วงชินไกด์นะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาแนะนำกันที่ Oasis Spa สุขุมวิท 31 นะคะ และกูรูสาวของเราวันนี้นะคะ มานั่งคุยกันไว้แล้วในช่วง talk นะคะ น้องฝนค่ะเจ้าของแบรนด์เอสสุวิมลนะคะ Bangkok มีขายที่เซ็นทรัลชิดลมนี่เลยผ้าพันคอเก๋ๆแบบนี้ นะคะทำงานหนักมาก วันนี้เลยอยากพาน้องมาพักผ่อนแล้วก็ผ่อนคลายในสไตล์สาวๆกันที่ Oasis นะคะ เดี๋ยวเราส่งน้องเข้าห้องทรีทเมนต์กันก่อนดีกว่า
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะได้ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะอ่ะเชิญค่ะ
ค่ะฝนก็เพิ่งทำสปาเสร็จนะคะ อยากจะบอกว่าเนื้อตัวสบายมากเลยรู้สึกว่าผิวชุ่มชื่นมากนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ชินนะคะ และรายการ Oh My Guide นะคะ ที่ให้voucher ฝนได้มาทำสปาดีๆที่ Oasis Spa นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เป็นไงบ้างคะกับรายการ Oh My Guide ของเราในวันนี้นะคะ ทั้งเรื่องราวดีๆนะคะ วันหยุดพักผ่อนก็ลองมาใช้เวลานะคะที่ Oasis Spa Treatment กันให้สบายใจกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ชินก็หมดเวลาของรายการกันแล้ว ก่อนจากกันนะคะ ชินมีของรางวัลนะคะ ทั้งจาก Oasis Spa แล้วก็จาก Aloft นะคะ มาแจกคุณผู้ชมกันด้วย แต่ว่าเราต้องไปขอบคุณผู้สนับสนุนรายการประจำอาทิตย์นี้กันก่อนค่ะ
ขอขอบคุณสายการบินนกแอร์ ธนาคารไทยพาณิชย์ เพียวแคร์บาย BSC การ์มิน ชิเซโด ของรางวัลประจำสัปดาห์นี้นะคะ บัตรรับประทานอาหารจากห้องอาหาร Crave Wine Bar Restaurant จำนวน 3 รางวัล บัตรกำนัลจาก Oasis Spa Bangkok 2 รางวัล ผลิตภัณฑ์จากคิชิเซโด 3 รางวัล ผลิตภัณฑ์จาก Pure Care by BSC 3 รางวัล และ Clear Nose อีก 3 รางวัลค่ะ
แจกกันง่ายๆไม่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นชินให้คุณผู้ชมนะคะ แนะนำสถานที่เก๋ๆแบบนี้นะคะไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจมาอัปเดตกัน ฝากข้อความกันได้ที่ Facebook ของเราค่ะ facebook.com/ohmyguidebyshin นะคะ หรือว่าส่งข้อความกันมาได้ค่ะ text กันมาเลยนะคะที่ SMS ของชินนะคะ 0814420555 วันนี้หมดเวลาของรายการแล้ว พบกันใหม่อาทิตย์หน้าเป็นผู้หญิงดูแลตัวเองนะคะ สร้างความสุขให้ชีวิตแล้วเราจะเป็นผู้หญิงที่มีความสุข วันนี้ชิลาไปก่อน สวัสดีค่ะ